สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูบุ๋มจะพามาเรียนเรื่องอะไร ก่อนอื่นเลยครูบุ๋มจะถามเรื่องสุขภาพนักเรียนก่อน นักเรียนคะ นักเรียนสบายดีหรือเปล่า มีใครติดโควิดไหมคะเนี่ย มีใครติดโควิดหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะนักเรียนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ลมนะคะ ทีนี้ให้เราดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าหนาวก็ใส่เสื้อแขนยาวเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ตอนกลางคืน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ห่มผ้าด้วย ทีนี้วันนี้ครูบุ๋มจะพามาเรียนเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ครูบุ๋มจะพามาเรียนเรื่องคำประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายก่อนเนาะว่าคำประวิสรรชนีย์เป็นยังไงนะคะคำประวิสรรชนีย์นะลูกคำประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่นำพยัญชนะคำว่าพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ พยัญชนะเนี่ยมาผสมกับสระอะ รู้จักสระอะเนาะอ่านำมาผสมกันนะคะ และคงรูปสระไว้นะคะ และคงรูปสระอะไว้ยังไม่ได้หายไปไหน สระอะยังคงอยู่นะคะ เอาไว้หลังพยางค์เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยก็จะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ ทีนี้มาดูข้อสังเกตในการดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูบุ๋มมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสังเกตดีๆนะคะ ข้อสังเกตในการใช้คำประวิสรรชนีย์นะลูก คำพยางค์เดียวที่ออกเสียงอะนะคะ จะประวิสรรชนีย์เสมอนะคะ อย่างเช่นกะสังเกตไหมมีสระอะ จะก็มีสระอะ ปะละ และก็คำว่านะก็มีเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปคำไทยแท้นะคะคำไทยแท้ที่ออกเสียงอะอ่าไม่ว่าจะลงน้ำหนักนะคะ หรือไม่ลงน้ำหนักก็ตาม แต่เมื่อเขียนเนี่ย แต่เมื่อเราเขียนจะต้องประวิสรรชนีย์คำว่าคำไทยแท้ก็คือเป็นคำที่ไม่ได้มาจากภาษาอื่น ไม่ได้มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ก็คือคำไทยแท้ๆของประเทศเราเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่ามะม่วง มะขาม ตะขาบ ตะกร้านะคะ ตะกร้า แล้วก็กระดานนะคะ คำนี้เป็นคำไทยแท้ นักเรียนสังเกตไหมที่ครูบุ๋มอ่ามีตัวหนังสือสีแดงใช่ไหมคะ ที่ครูบุ๋มทำตัวหนังสือสีแดงให้ก็คือสระอะยังคงอยู่ นั่นก็คือคำประวิสรรชนีย์นะคะ ต่อมามาดูนะคะคำประวิสรรชนีย์เหมือนเดิมนะคะ ที่มาจากภาษา บาลีสันสกฤตทีเนี้ยอ่ามาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะคำพยางค์ท้ายของมันเนี่ยจะออกเสียงสระอะคำนี้ก็เรียกว่าคำปวิสัญชนีนะคะ อย่างเช่นศิลปะ ศีรษะนะคะ ลักษณะหรือสาธารณะเห็นไหมคะคำท้ายจะมีสระอะนะคะคำท้ายจะมีสระอะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็เป็นคำปวิสัญชนีค่ะ ทีนี้มาดูคำที่มาจากภาษาต่างประเทศบ้างนะคะคำที่นำมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยของเรา และเราก็เรียนรู้จนถึงทุกวันนี้ อันนี้มีอยู่หลายประเทศเลยนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเดี๋ยวครูบุ๋มจะเอาประเทศที่แบบนักเรียนคุ้นเคยหรือว่านักเรียนพูดบ่อยๆนะคะ มาให้นักเรียนดูก็คือภาษาต่างประเทศที่ออกเสียงอะนะคะ ที่ออกเสียงสระอะ และสระอะยังคงรูปอยู่ เช่น ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ โซบะ โซบะนี่นะคะ เส้นเป็นเส้นโซบะเนาะ ต่อไป ซากุระ ซากุระก็คือดอกไม้ชนิดหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ต่อไปประเทศจีน แปะซะ โอ้ยครูบุ๋มหิวเลยค่ะ ใช่ไหมคะ แปะซะ ต่อไปบะหมี่ นี่บางคนชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ คำว่าบะหมี่ก็มาจากภาษาจีนนะคะ มาภาษาจีนสังเกตไหมคะที่ครูบุ๋มเอามา จะมีสระอะทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เรียกว่าคำปวิสัญชนี ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างคำที่ไม่ปวิสัญชนี ทีนี้คำที่ไม่ปวิสัญชนี ก็คือคำที่ผสมสระอะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ เวลาอ่านออกเสียงคำที่ไม่ปวิสัญชนีเนี่ยจะอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง เมื่อกี้สระอะออกเต็มเสียง สระอะยังคงรูปอยู่ แต่ว่าอันนี้สระอะออกแค่กึ่งเสียงนะคะ สระอะออกแค่กึ่งเสียง เพราะฉะนั้นคำที่ออกเสียงอะจะไม่มีสระอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะลูก ข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกตในคำไม่ปวิสัญชนีดูนะคะ พยางค์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นคำสมาส แม้จะออกเสียงอะก็จะไม่ปวิสัญชนี ศิลปกรรมเห็นไหมคะ ศิลปกรรม ถึงจะออกเสียงเหมือนมีสระอะนะคะ แต่ว่ามีรูปสระอะไหมคะ ไม่มี เรียกว่าไม่ปวิสัญชนีนะคะ ธนบัตรสองคำนี้ก็อ่านเหมือนมีสระอะ แต่ว่าไม่เขียนเป็นรูปสระอะนะคะ เรียกว่าไม่ปวิสัญชนีเหมือนกันค่ะ จุลสาร อันนี้ออกเสียงสระอะนะคะ รัฐศาสตร์ อันนี้ก็ออกเสียงอะ แต่ไม่มีสระอะ เพราะฉะนั้นจะเป็นคำไม่ปวิสัญชนีค่ะ อ่าต่อไปนะคะ ที่สังเกตได้อีกก็คือพยางค์ข้างหน้า นะคะพยางค์หน้าของคำสองพยางค์ที่มีรูปแบบเหมือนอักษรนำเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะอักษรนำแม้มันจะออกเสียงอะนะคะแต่มันก็จะไม่ปะวิสัญชนี เพราะอะไรไปสังเกตดูนะคะคำนี้ กนก ขนาน จรัส ฉลาดตลับเฉลยชนิด ทำไมถึงเป็นคำที่ไม่ปะวิสัญชนีคะบอกคุณครูบุ๋มได้ไหมตอบในใจของตัวเองสิติ๊กตักติ๊กตักทีนี้เพราะว่าคำข้างหน้าเป็นไงลูกออกเสียงสระอะกึ่งเสียงครูบุ๋มบอกแล้วว่าถ้าออกเสียงสระอะกึ่งเสียงแสดงว่าสระอะจะไม่ปรากฏรูปนะคะสระอะจะไม่ปรากฏรูปอันนี้ขนานนะคะขนานถึงออกเสียง ขอไข่เหมือนมีสระอะแต่ไม่มีสระอะรูปสระอะไม่มาเพราะฉะนั้นเป็นคำไม่ปะวิสัญชนีนะคะ ทีนี้คำที่มาจากภาษาเขมรนะคะที่มีพยัญชนะสองตัวซ้อนกันต้องอ่านคำหน้าเป็นอะนะคะจะต้องอ่านคำข้างหน้าเป็นอะคำนี้ก็ไม่ปะวิสัญชนีเหมือนกันมาดูนะคะ ขโมยอ่ามาจากภาษาเขมรนะคะขโมยออกเสียงอะแต่ไม่มีสระอะ ผจญ คำข้างหน้าออกเสียงอะแต่ไม่มีสระอะ สบงคำข้างหน้าออกเสียงอะแต่ไม่มีสระอะ จรูนถนนสังเกตไหมคะออกเสียงสระอะแต่ไม่มี สระอะเพราะว่าออกเสียงสระอะแค่กึ่งเสียงนะคะเพราะฉะนั้นคำพวกนี้ไม่มีสระอะจึงเรียกว่าคำไม่ปะวิสัญชนีนะคะ อ่าตัวอย่างข้อแตกต่างเรามาดูนะคะข้อแตกต่างอันนี้ครูบุ๋มให้ตัวอย่างจะมีคำปะวิสัญชนีกับคำที่ไม่ปะวิสัญชนีนะคะ คำปะวิสัญชนีกับคำที่ไม่ปะวิสัญชนี ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะคำแรก นะคะสังเกตนะคะนักเรียนคะ สังเกตสระอะอ่าตัวหนังสือสีแดงนะคะตัวสระสีแดงที่ครูบุ๋ม มีให้นะคะนะคะ มะนาวมะระประโยชน์ มะละกอทีนี้เรามาดูคำที่ไม่ปะวิสัญชนีบ้างคำที่ไม่ปะวิสัญชนีออกเสียงอะเหมือนกันค่ะแต่จะไม่มีสระอะ ขบวน อร่อย สมัคร สถานีชนิดเกษตรสังเกตไหมคะว่า เห็นข้อแตกต่างหรือยังลูกเห็นข้อแตกต่างหรือยังว่า เป็นยังไง แสดงว่าคำปะวิสัญชนีก็คือคำที่มีสระอะแต่ ยังคงรูปสระอะไว้ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีออกเสียงสระอะ แต่ไม่ปรากฏรูปสระอะใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ครูบุ๋มจะมีใบงานมาให้นะอ่ะครูบุ๋มจะมีใบงานมาให้ อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ด้วย อ่าเขียนวันที่แล้วก็วิชานะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ คำสั่ง ครูบุ๋มนะคำสั่ง คำนำคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง ครูบุ๋มมีอยู่แยกอยู่สองช่องนะคะ มีอยู่สองช่อง เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเลือกนะคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกคำนี้ อย่างเช่นศิลปะ เป็นคำประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ให้นักเรียนเอานำคำพวกนี้มาเติมในช่องว่างนะคะ ใครจะ เพื่อความสวยงามครูบุ๋มบอกแล้วนะคะ ทำให้สมุดของตัวเองน่าอ่าน เพราะฉะนั้นเราจะอาจจะไม่วาดเป็นกระบอกเหมือนครูบุ๋มก็ได้ อาจจะตีเป็นเส้นสี่เหลี่ยมเฉยๆ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเฉยๆก็ได้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีขอบๆให้สวยงาม ครูบุ๋มบอกแล้ว การที่เราจะทำสมุดให้น่าอ่านน่าสนใจนะคะ เราจะต้อง ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทำงานเสร็จจะต้องขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ สำหรับวันนี้ ก็เจอกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ